สำหรับท่านใดนะครับที่อยากแต่งรถแบบดุๆโหดๆแต่ไม่ชอบเสียงดังต้องทำยังไงวันนี้เรามีคำตอบครับสวัสดีครับผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้จะพามาดูเคสลูกค้านะครับเคสลูกค้าอยากแต่งรถแบบดุๆโหดๆแต่ไม่ชอบเสียงดังนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตัวรถลูกค้าก่อนเลย นี่รถลูกค้าแต่งมาซะขนาดนี้เลยนะครับเนาะใส่ตัว คิ้วซุ้มล้อนะครับผมเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยนี่แม็กลูกค้านะครับ นี่ ตัวเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวบันไดขึ้นด้วยถามว่าจะไปใส่ดอก แบบละเอียดละเอียดนะครับก็ดูเสียทรงเนาะอาจจะไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับข้อแนะนำเราคือให้เปลี่ยนเป็นยาง AT ครับอย่างเคสนี้เนาะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นตัวยาง AT 811ไปนะครับตัวนี้ให้ดูลายดอก ก็จะเห็นว่าตัวพวกยาง AT เนี่ยหลายๆลายดอกเขาก็ยังจะคงความโหดอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวแก้มยางเนาะ คงความสวยงามความดุดันของเขาอยู่นะครับอย่างตัวนี้มีดอกข้างด้วยตัว811เนี่ย แล้วก็ยังได้ตัวอักษรนูนดำนะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นยางก็จะยังดูลุยดูลุยดูโหดอยู่นะครับน้องเมื่อเทียบกับยาง MT แต่ว่าพวกยาง AT เนี่ยเสียงรบกวนจะต่ำกว่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่เทียบกันอึ๊บ อันนี้คือตัว ยางเดิมของลูกค้าเนาะใส่เป็นยาง MT ไปยาง MT คืออะไรคือยางดอก mud terrain เนาะเอาไว้วิ่งลุยโคลนเข้าป่าเข้าสวนโดยเฉพาะนะครับเนาะแต่เมื่อวิ่งบนถนนดำยางพวกนี้จะมีเสียงรบกวนหน่อย ส่วนยาง AT ก็จะเงียบลงมาหน่อยครับ ทีนี้ต้องดูขึ้นอยู่กับลายดอกด้วยเนาะอย่างตัว AT 811เนี่ย ไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วแบบเสียงรบกวนแบบหมดไปเลยนะยังมีเสียงอยู่นะครับเนาะแต่แน่นอนจะเงียบกว่าตัวนี้นะครับเราดูที่ความละเอียดของลายดอกเห็นไหมพอเราเทียบกัน ลายดอกนี้จะละเอียดกว่านี้นะครับเนาะก็จะช่วยลดเรื่องเสียงรบกวนได้นะครับแต่อย่างที่บอกยังมีอยู่นะไม่ได้หายไปเลย แล้วจะดูยังไงอันไหนยาง AT MT นะครับนอกจากดูลายดอกเนาะ ก็สามารถดูได้จากชื่อยางนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัว811ก็จะมีเขียนไว้นี่ AT เห็นไหมครับนี่ AT ย่อมาจาก All Terrain นะครับเนาะก็คือสามารถวิ่งได้หลายสภาพถนนนั่นเอง นี่แล้วก็ที่สติกเกอร์ยางก็จะมีเขียนไว้เนาะที่ตัวชื่อดอกนี่ AT 811นะครับ นี่ก็คือวิธีดูเนาะ โอเคเปลี่ยนยางกับเรานะครับผมเนาะเปลี่ยนยางmaxxis กับเรา4เส้นนะครับเราแถมฟรีประกัน100วันนะครับบาดเบียดบวมตำเจอแผลซ่อมไม่อยู่เก็บลมไม่ได้เราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับผม พร้อมกับบริการหลังการขายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คสภาพรถบริการฟรีนะครับผมตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีเนาะ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @mtcthai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ เพราะเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ